อันนั้นก็เริ่มตาร้ายแล้วจ้าบ่น้องลี่ตาร้ายแล้วตี คนสองคนหนึ่งก็สิตาร้ายทักทายสวัสดีน้องลี่ไปหากินเขาสวัสดีด้วยจ้าสวัสดีจ้าเจสังวานเอาลูกผสมผมเฮ็ดผมเฮ็ดงานสองคนหนึ่งดิ พี่สมผมทำงานสองคนเองผมก็เลยจำเป็นต้องใช้เสาเหล็กนะครับเนาะผมจำเป็นเป็นต้องใช้เสาเหล็กเพราะว่าครับเนาะตรงบ้านพักนี่ครับผมนะครับลงบดแล้วบดละข้างบนแล้วละครับตอนนี้ก็ลงมาข้างล่างนะครับเนาะทักทายสวัสดีพี่บรรเพ็ญคนสวยครับผมทักทายพี่บรรเพ็ญคนอารมณ์ดีครับโทรมากระสร้างเถอะข่อยกำลังคุยอยู่นะครับเนาะโอ้ยเมื่อยจ้าขอน้ำกินแน่ครับแม่น้องพ้อย <laughs> เมื่อยครับผมตอนนี้ก็ยังเปิดบ้านให้เป็นว่านะครับเนาะน้ำท่วมทางเข้าบ้านแล้วจนบ่ให้จี้ออกจากบ้านครับปิดจี้ไปหันแล้วครับผมป้าโทษนาข่อยขึ้นมางามเจ้าหน้าเหงื่อแตกเหงื่อเต้นโอ้ยเนาะนะครับน้องเปียกเบิด อ่าเปิดบ้านลองเบิ้งนะครับเนาะว่าอ่าจะให้เบิ้งหน้างานตรงนี้นะครับผมว่าอ่ามันเป็นแบบใดนะครับเนาะ <laughs> อันนี้ก็อยู่บรรยากาศนอกบ้านป้าเถอะมันคือมา สุดยอดแท้ครับผมขอบคุณอะไรครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะอ่ะได้เวลาแล้วที่พูดออกไปแล้วพลาดพลั้งผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยทักทายพี่ดา <laughs> เลิก เลยเลยครับผมทักทายคุณดาได้จ้าสวัสดีได้จ้าคุณดาพี่ดา ระบายน้ำบ่ทัน ครับผมต้องวางระบบน้ำให้มาตรฐานครับผมถ้าบ่มาตรฐานมันจะเป็นสร้างไอ้ไอ้ยังก็สร้างกระจอก <laughs> ตอนนี้เป็นสร้างอะไรวะ <laughs> มาเล่นน้ำข่อยเด้อนะทักทายสวัสดีเด้อจากฮอตามสมมาความครับผมทักทายสวัสดีเด้อจากน้องยุทธ <laughs> น้องน้องน้อง บ้านใครสั่น บ่ไปหาดอกย่านไข่ ย่านอย่างน้อยย่านไข่เฮ้ยผู้ใดไข่เดี๋ยวนี้ สวัสดีเด้อจ้าพี่แม่น้องบ่ได้ดอกทำได้อยู่ทำได้อยู่หรือทำบ่ได้ฮะเฮามัวแต่พูดเฮาบ่เดินทางต่อมันบ่ประสบความสำเร็จได้ดอกครับผม เฮาบ่ได้กู้เงินไปซื้อขนมเล่นเฮาบ่ซื้อนี่เขาก็จองครับไม่เฮ็ดสัญญาเบิดแล้วเนี่ยครับยังบ่แล้วเขาเฮ็ดสัญญาไปสองปีสองปีแต่ละหลังนะครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วผมก็เลยเฮ็ดใหม่เก็บเสร็จนี้แล้วผมก็ต่อใหม่อีกคือเก่าครับนะครับเนาะอ่าเพิ่นไปขับของข่อย ลงแข่งทางเรื่อง <laughs> เอาดีนะจากคุณสราวุธจากคุณจิปานี้ครับผมมาให้กำลังแรงใจคุณสราวุธวานามทักทายยุ่งเทิงพลนะครับคุณสราวุธครับผมขอบคุณหลายๆนะครับน้องทักทายให้กำลังแรงใจกันนะครับเนาะคุณมาริวันกับเขามากำลังรับชมครับผมห้อยเหือมันก็บ่เอาลูกผสมผมเฮ็ดผมเฮ็ดงานสองคนหนึ่งดิ พี่สมผมทำงานสองคนเองผมก็เลยจำเป็นต้องใช้เสาเหล็กนะครับเนาะผมจำเป็นเป็นต้องใช้เสาเหล็กเพราะว่าผมเดี๋ยวผมจะพาพิจารณาพุ่นนะครับผมพัดลมตัวบักไงพุ่น <laughs> ฮ้อนบ่ฮ้อนครับผมเอาหน้างานมาให้เบิ้งนะครับน้องมื้อนี้ครับผมผมเปิดบ้านโดนแมวเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับน้องเพิ่นบ่อยู่บ้าน อ่ะมันบ่อยู่บ้าน
โอ้ยมันไปใส่มันปล่อยมาหานี่
เพิ่นบ่อยู่บ้านเพิ่นปล่อยแมวไว้นี่ครับเนาะเพิ่นก็ไอ้พะเยาขอแมวมาเอาแมวแมวมีเจ้าของ <laughs> เจ้าของมันไปใส่บุ พาโถ มันคือมาเมื่อยแท้ ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆขอบคุณพยุทธ์เด้อคุณเจเขาเศร้าดีออกบ้านบ่ได้เดี๋ยวเขาจะป่ามาม่าไปส่งเด้อเจเด้อเออเดี๋ยวมื้อนี้ข่อยเคลียร์พื้นที่ตรงนี้มาแล้วเฮ็ดจังไดเขาต้องวางล้างน้ำให้เมื่อกี้นี่ก็แวนแลนออกมาจากรถแมคโครกำลังขุดสระอยู่ครับผมขุดไปขุดมาถ้าจะได้สระหลายๆลูกอยู่ดอกแมคโครขี่ข้านยางว่าซั่นเพิ่นมารอข่อยต่อทอคนอื่นบ่ต่อได้ต่อบ่เป็นข่อยต้องเลยทอเอง <laughs> คนอื่นบ่กล้าต่อครับผมบนยันระบบน้ำเสียเนี่ยหาเขาเฮ็ดผิดพลาดไปนะครับเนาะมันก็ทำให้บ้านทรุดได้ บ่ได้อยู่เป็นเดือนเลยเด้สงสัยมันหิวน้ำหิวเขาเนาะครับเนาะผมก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่มันอยู่คนละหลังกัน นะครับผม คุณนะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะสวัสดีคุณสราวุธคนรอนะครับเนาะมื้อนี้ข่อยก็เอามาเบิ่งดอกโป๊ยเซียนนี่เจ้านี่ดอกโป๊ยเซียนก็งามงามเดี๋ยวมื้อแลงเขาจะเพชรเดี๋ยวจะวางระบบน้ำเสียครับส่วนน้ำหางลิ้นก็จะต่อลงมาใส่ท่อน้ำเสียส่วนท่อน้ำเสียก็ต้องใส่ท่อใหญ่ๆครับผมต้นละสามนิ้วขึ้นไปพอสำจะมาเฮ็ดระบบน้ำทิ่มนะครับระบบน้ำเสียเบิด หกพัน ครับผมท่อน้ำเสียซื่อๆนี่นะครับผมทักทายสวัสดีด้วยจากคุณพะเยาจากคุณพยุทธครับผมคุณอวยพรสวัสดีด้วยจากจากยังครับผม ไม่อยู่โดนดอกได้ยี่สิบแปดนาทีละเหลืออีกสองนาทีก็ลงละขอบคุณครับผมเพื่อนๆน้องครับเนาะพี่น้องของข่อยครับผมให้กำลังแรงใจดีๆครับผมมื้อนี้เดี๋ยวมันจะ มันจะเมื่อยนะครับตอนนี้กับบ่มีเวลาแล้ว เอา เอาซ้ำนี่คนงานมันหลาย หลายขนาดคนงานหาบอกพวกเจ้าคุยกันอยู่นี่เดี๋ยวไปก่อน <laughs> เอาพวกเจ้าคุยกันเด้อไปไปก่อนไปนี่ก่อนจะไปงาน เอา
บอกมันตรงๆไปเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวครับนอนเหลืออีกสี่นาทีเดี๋ยวลงละนะครับขอบคุณคุณต่อยครับผมที่แวะเวียนเข้ามาทักทายให้กำลังแรงใจ คุณแม่น้องควายขุดท่อข่อยก็เลยถ่ายทอดให้เบิ้งซื่อๆนี่ละว่าข่อยได้เฮ็ดงานอีหลีตอนนี้ตัวข่อยเปียกเบิดครับผมแผนกงานมาได้เด้อ <laughs> ไอ้พรละเด้อครับเด้อน้ำท่วมก็ออกมาบ่ได้แล้วคุณชายพิชิตเป็นกำลังแรงใจให้ครับผมน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวซื้อปลาพอยุทธทักทายน้องลี่ครับผมคุณเจสังวานกับทักทายพอยุทธครับผมสวัสดีด้วยน้องพัชชาจากน้องจากคุณเพนอารมณ์ดีนะครับเนาะครับฮะกินก้อยกะ <laughs> แมวอ้วนมาให้กำลังแรงใจแมนครับผมแมวอ้วนมาให้กำลังแรงใจครับผมแมวหมูเบิ้งหน้าเบิ้งตาซื้อครับผมคิดฮอดไหลนะครับเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องของเขาทุกผู้ทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับน้องคุณสลาบุตรทักทายสวัสดีครับผมเอามาแล้วครับเนาะมาเพิ่มพลังบ สวัสดีด้วยจ้าขอโทษเด้อด้วยจ้าช่วงนี้ติดงานหลายเทศกาลปีใหม่สันพันวานะครับน้องขอบคุณหลายๆครับผมบ่เป็นยังครับผมน้องพัชชาขอบคุณครับผมทักได้ปิดละตีจ้ะครับผมเอามืออื่นค่อยพอกันไหมครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับผมขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนครับคลิปแตกล้านแตกแสนเด้อขึ้นมืออื่นเอาบุญเขาซากหยุดครับผม <laughs> มืออื่นหยุดทุกอย่างครับผมหยุดทุกอย่างไว้ที่นี่นะครับทักทายสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้าคุณพอเรียบร้อยมืออื่นมืออื่นขอจะวางไว้เมดเทพื้นนะครับเนาะทักทายสวัสดีด้วยจ้าเจนางทักทายนะครับเนาะได้ไหมจุบได้ไหมสำหรับคนคนอุบลได้ครับผมไปยาววานนะครับเนาะทำงานเหนื่อยทุกคนหันละจ้าเหนื่อยก็ต้องพักเหนื่อยก็พักหนักก็วางนะครับเนาะคุณนั่นอ่าคุณ นันนันพัฒน์ทักทายสวัสดีครับผมสวัสดีนะจ้าเจาะลงเลิกดีเจาะท่อท่อน้ำทิ้งครับผมปกติเขาจะวางท่อก่อนเทคานแต่ขอเฮ็ดบ่ทันครับซื้ออุปกรณ์มาบ่ทันผมก็เลยต้องมาเฮ็ดที่หลังก็เลยต้องมันก็เลยมือนี้ผมขอลาเพื่อนๆพี่น้องของเรานะครับน้องคุณสุบันทักทายคุณพรชัยครับผมมื้อนี้ขอลาเพื่อนๆพี่น้องของเราทุกผู้ทุกคนครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้นะครับน้องหาคำพูดใดเผาบ่มาเลี้ยงคนงานสองคน เนี่ยกินหลายหลายสองคนเนี่ย อืม กินหลายหลาย ครับเขาเปลืองบ่ได้อยู่บ้านมันก็เลยหิว หาแนวมาให้มันกินครับผมมึงเนี่ย แนวก็น่าฮักน่าฮักครับผม ดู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 
เอาแล้วคุณแม่
อืม ขับรถ ขับรถภาษารถเสื้ออืมพอตามได้ก็ตามพอสนก็สนไปรถหักท้ายสวัสดีด้วยจ้าคุณโอ้ยรอดี ครับผม บ่อึดนะครับเนาะอ่ะ กี้ขอตัวไปหากินข้าวก่อนเด้อจ้าครับมือแรงมาเพิ่นแจ้งเตือนเขาบอกว่าค่าการเข้าถึงคุณลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านเพิ่นมาครับเนาะเหลือเหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะติดลบ <laughs> ก็ได้ครับผม มีเงินจะไปว่าจะไปจ้างได้เด้อมาหายายได้ยายฉีดยา <laughs> ยายฉีดยาแล้วสนุกเบิดทุกอย่างแล้วนะครับเนาะตอนนี้ข่อยก็ลงมาสู่บทข้างล่างครับผมข้างล่างทำพื้นที่นะครับเนาะเดี๋ยวค่อยต่อน้ำเรียบร้อยครับรถอยู่เด้อเออครับผมขอบคุณครับคุณพี่สอดนะครับเนาะเป็นบ้านเช่านะครับผมเป็นหลังเป็นหลังนะครับเนาะตอนนี้ก็ อ่าครับผมครับผมของหลังนั้นก็เต็มแล้วครับผมอันนี้ก็ว่าเฮ็ดใหม่กำลังก่อขึ้นตอนนี้จากคุณพี่อ่าวันเพ็ญนะครับน้องสวัสดีด้วยจ้าคุณสุวรรณจากคุณพยุทธพยุทธสวัสดีด้วยครับทักทายสวัสดีด้วยจ้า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 คุณพี่วีครับขอบคุณหลายๆครับผมหมูเบิ้งหน้าเบิ้งตาซื้อครับผมคิดฮอดหลายนะครับน้องขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องของเขาทุกผู้ทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับน้องคุณสลาบุตรทักทายสวัสดีครับผมเอามาแล้วครับน้องมาเพิ่มพลังบ่ได้ครับผม มีเงินจะไปว่าจะไปจ้างได้เด้อมาหายายได้ยายฉีดยา <laughs> ยายฉีดยาแล้วสนุกเดี๋ยวจะวางระบบน้ำเสียครับส่วนน้ำหางลิ้นก็จะต่อลงมาใส่ท่อน้ำเสียส่วนท่อน้ำเสียก็ต้องใส่ท่อใหญ่ๆครับผมต้นละสามนิ้วขึ้นไปพอสำจะยังพี่สมเหมือนกันเพิ่นมา ไปเด้อจ้าดูว่าพี่วีฟ้าวขนาดนั้น <laughs> ไปเปิดก่อนนะครับนะ คุณพยาวกับคุณพยอมคนละคน <laughs> เดี๋ยวครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคอยเปิดเล่นๆซื่อๆนี่แหละเพราะให้มูได้เห็นนะย่านคิดฮอดนะครับเนาะวางระบบท่อเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะ อ่า ระบบท่อเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะ เทพื้นออกมาเป็นกำลังแรงใจให้กันครับบ่ได้หลายก็จะครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะครับน้องทักทายสวัสดีด้วยจ้าคุณพี่สวัสดีครับคุณขอแค่ใจก็มีสุขนะครับน้องทักทายสวัสดีครับผมข่อยเมื่อยอันขึ้นขอให้เพื่อนคิดถึงขึ้นก็ขอให้เพื่อนคิดถึงคิดฮอดฮ่าฮ่าสันครับผมบ่ขึ้นเพื่อนคิดถึงคิดฮอดแมนครับผมทักทายได้จาก เริ่มตาลายแล้วจ้าบ่น้องลี่ตาลายแล้วตี คนสองคนหนึ่งก็สิตาลายทักทายสวัสดีน้องลี่ไปหากินเขาสวัสดีด้วยจ้าสวัสดีจ้าเจสังวานก่อนเดือนตุลาคมครับ สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีเด้อจ้าเจสังวานทักทายเด้อจ้าจากคุณพรชัยนะครับบันไดมาแล้วไปต่อเด้อจ้าอยู่ใช้บันไดทำไปเด้อจ้ามื้อนี้ข่อยวางระบบพอได้แล้วข่อยก็ดีใจละข่อยก็สบายใจแล้วหลังจากนั้นส่วนเทพื้นข่อยบ่ได้ซีเรียสครับผมเพราะระบบพอนี่มันเฮ็ดยากที่สุดนะครับเนาะเพราะ หยอกหยอกนะครับเด้อครับผมสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับผมอืมได้เขาพอกันไหมครับผม <laughs> อื่นพ่อมูได้เห็นหน้าเห็นตาค่ากันเขาถึงจะไม่ได้หายไปหลายนะครับน้องคุณพิดาทักทายคุณวันจันทร์เด้อจ้า สวัสดีเด้อคุณวันจันทร์จ้า <laughs> ทักทายแล้วเด้อจ้าสั่นจะพอเขาไปโลดมือแรงเขามาใหม่เด้อสั่นเพิ่นมาครับผมมีแนวมาน้ำชามาลองคอจากแก้วสองแก้วก็ดีสั่นเพิ่นมานะครับผมจีเฮ็ดให้งามๆมาสั่นสวัสดีเด้อจ้าคุณกีปานี้ครับผมคุณปานี้ก็มาครับผมมาให้กำลังแรงใจมาเพิ่มพลังบวกให้กันขอบคุณหลายๆเด้อครับมาเพิ่มพลังบวกให้กันครับนะครับมาขอบคุณหลายๆเด้อจากคุณกีอันดีโอเคครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อคุณเจเจสมสวัสดีครับผมเจสม เจชมสวัสดีครับผมเจชม <laughs> ไปสวัสดีดอกเปิดจากสิบนาทีพอครับผม <laughs> ขอบคุณหลายแม่น้องควายแม่น้องควายคิดฮอดแม่น้องควายว่าสันพันมาครับจ้าพี่จมเจเจจมกีปานี้ทักทายคุณกีเด้อยายพะเยาวาครับผมทักทายคุณหนักขอเปียกเบิด